สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม เช้านี้อากาศครึมๆครับช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วครับแต่ว่าก็สิเป็นตกลิ้นครับผมแต่ว่าก็สิครึม ครึมครึมตลอดครับพี่น้องครึมนะครับครึมฟ้าครึมฝนครึมเมฆ มันสิพาพี่น้องมาหา ซุ่มป่าครับผมครับสักซุ่ม มันสิพามาซุ่มป่าครับ ซุ่มป่าเลาะนี่แหละครับน้องนี่ที่ป่าได้หลายนะมันเริ่มแห้งแล้ว ฝนผมมาจากเถื่อผมก็เลยว่า ลองมาหาซุ่ม เขาเอิ้นซุ่มปลาคอไปปนกันพี่น้องมันจะได้ว่าปลาคอหน่อย ลองมาหาน้ำกันพี่น้อง มื้อนี้ สิเป็นยังไงเฮาก็ ไปลุ้นไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องไปเลยครับ ไปพี่น้อง หาซุ่มปลาน้ำกัน <laughs> มามามา เจ้าว่าเฮ็ดหยัง <laughs> เฮ็ดหยังอีกเนาะเจ้าว่า โอ้ยพี่น้อง ท่านได้พอเด้พอแต่ตัวน้อยๆตัวน้อยผมบ่เอาครับ พอแต่ปลาเข็งเนาะ พี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จผมแล้ว นี่ครับ นะครับพี่น้องเห็นบ่ครับปลา อาจจะเป็นปลาคอครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาเอากันครับ อาจจะเป็นปลาคอ นะ ไปใส่ ตัวบ่ใหญ่หรอกครับพี่น้อง นี่ครับผม ปนปนใส่ปน ครับปลาปนครับมันนี้ อ่าครับพี่น้องลุ่นต่อครับ ไป เคลียร์ไปสิครับ กันมันมีโตมันก็สิ แล่นรถแล่นรถแล่นอยู่ดอก <laughs> ครึ้มฝนมากเลย ตกอยู่ครับมันตก นี่พี่น้อง เอาอีกแล้ว ไหนบ่ล่ะ เอา เอาละครับมาอีกแล้วครับผม อยู่บ่ล่ะมังหันคือจังดิ่นอยู่พี่น้อง กับพ่อหน่อย เอา หาปลาไปปนครับมันเนี่ย ไปครับพี่น้องมึงต่อ หาพ่อได้ปนนะครับผม เดี๋ยวสองตัวละ เอาตีนกวดๆไปครับพี่น้อง เดี๋ยวผมมีปลามันสิแล่นรถไปแล้วเดี๋ยว เพราะว่าสักซุ่มคนเดียวเขาต้องไล่ซะก่อนครับพี่น้อง ไล่ ไล่ให้ปลามันนั่นก่อน มันจังเอาง่าย อย่าให้ปลามัน อย่าให้ปลามันตีงครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ นี่เอาอีกแล้วครับผม โอ้ตัวนี้ซี่ใหญ่ๆเนี่ย นี่ครับมาอีกแล้ว นี่ครับวิธีหาปลาแบบหากินแบบบ้านๆครับสักซุ่มคนเดียว เราใส่สูตร พิเศษเท่า สูตรภูมิปัญญา สิ สิได้ป่นอยู่ดอกพี่น้อง อืม แม่งตอมครับ เทือนบดินเลยครับ บดินผมก็สิบ่เห็น พี่น้อง ทันบ่ล่ะคือจังดินอยู่งั้น เบิ่งเลยครับพี่น้อง คือบ่ทัน คือบ่ถือครับพี่น้องแม่นปลาบ่ล่ะ นี่คือ ไปใช่ล่ะ นี่ครับผม ถือบ่ ผมว่ามันถืออยู่แน่รอบนี้ ครับพี่น้อง โอ้ สัก สักโตพอดี นี่ครับผมมาอีกแล้ว สักถึกโตครับตัวนี้ เอาครับผม ไป ตัวที่สี่แล้วพี่น้อง ที่หากินแบบ บ้านๆมีหลายรูปแบบพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับปลา <laughs> เรียบร้อย โอ้นี่นี่นี่ตัวหนึ่งครับ <laughs> นี่ครับมันอยู่ในมือสิ นี่ตัวหนึ่งครับ ปกติมีแต่นกเหรอครับมากิน นี่บ่ ครับ ผมเห็นโตผมจังสักครับผมก็สิบ่ได้ซุ่มไปเลย ช่วงนี้มันก็สิหมุนอยู่กับตมครับผม หมุนอยู่กับตม ไปจักโตแล้วพี่น้อง มันได้หลายโตแล้วบ่ <coughs> หลายโตแล้ว พาพี่น้องหาปลาแบบ วิธีบ้านๆของผม ตัวตึงๆบ่มีบ่ ตัวตึงๆหันมา ตัวสองตัว พี่น้องมองเขาหาแล้ว ใหญ่มาฟังพี่ กวดจังสิละ กวดไป โอ้พี่น้องพี่น้อง โอ้ย ท่านบ่ล่ะ ท่านครับพี่น้องตัวนี้ ท่านท่าน ท่านท่านท่าน ว่ามันท่านอยู่นะ ตัวนี้ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ครับ โอเค ผมว่าผมซักได้อีกแล้วครับพี่น้อง อีกแล้วอีกแล้ว เสร็จแล้ว ใช่แล้วพี่น้อง ว่ามันซักถืออยู่หน้ามัน นี่ครับผม มาอีกแล้ว ว่า หลายอยู่ตัวนี้พี่น้อง พี่น้องลุยต่อ โอ้ย เตะเป็นสิแล้วครับผมพันพี่น้อง นอนอึงลืงอยู่ ว่าสิพี่น้องเห็นน้ำ <laughs> ก็เรียกว่า เดี๋ยวจังซักเดี๋ยวจังซักไปเลยบัดนี้ แล้วพี่น้องแล้ว นี่ครับผมมาอีกแล้ว เอา อีกแล้ว เห็นละ หมกเป็ดเสียบได้ครับตัวนี้หน่อย หมกเบ็ดตวงเลย ครับพี่น้อง น้องเขา เบิ่งอีกก่อนครับคาดอีกจักตัวสองตัว ก็ได้ตื่มกัน จริงเขาก็ได้หลายตัวแล้วล่ะครับ ผมก็บ่คิดว่าปลามันสิยั่งนะครับพี่น้อง บ่คิดว่าปลาสิยั่ง คิดว่ามันสิเบิดล่ะ ยั่งพอได้กินอยู่ล่ะ หุยหุยหุย ได้พี่น้อง ทัน โอ้ ทันทัน ว่ามันทันอยู่เนาะ ทันบ่ ทันทันพี่น้อง นี่ครับตัวตัวใหญ่อยู่ นี่ <laughs> เออ ทั้งไทยทั้งสักมันก็สิลำบากจังหน่อยครับทั้งเถื่อเกือบบ่ทัน อยากให้พี่น้องเห็นน้ำครับ มันเตะขึ้นมานอนอ่างล่างอยู่ นี่ครับ เอาดันกันนะสิ เพิ่นก็สินอนอยู่ดอกพี่น้อง ต้องไล่เพิ่นเลียนก่อนครับพี่น้อง หาปลาแบบขันเขาหาจังสิ ต้องไล่เขาเลียนก่อน หลังจากนั้นเขาก็จังจู่โจมครับ โอ้ยขี้ตม โอกโลกเลยครับบัดนี้ ขี้ตมโอกโลกเลย ได้หลายตัวแล้วครับพี่น้อง มันได้เกินปนเลยครับนี่ หากินแบบบ้านๆ สไตล์ผม หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาครับพี่น้อง สไตล์เฮา อยากเขาก็จังมาเอา เบิดแล้วครับพี่น้องมัน มันอันนี้ลงตมไปแล้ว ไป เดี๋ยวไปล้าง อ่ะพี่น้องมาเบิ่งปลากันครับประเทศ นี่ครับผมปลาเขา ได้เป็นสิบอยู่พี่น้อง นี่ครับมันโตโตบ่ใหญ่ครับ นี่ครับปลาสักได้ปนอยู่ครับพี่น้อง เทบ่ได้เด้อครับเพราะว่า มัน <laughs> มันหลายตัวมันสิจับบ่ทัน นี่ครับวันนี้เราได้ผลงานถือว่า สิบกว่าตัวอยู่ครับ เกือบสิบกว่าเศร้าพุ่นละ เป็นเป็นปลาคอหน่อยครับวันนี้เอาไปไว้ทับปน ปนกินกับต้มน้ำใหม่กับอีหยังสิแล้วกับผักแซ่บคือกันครับผมพี่น้อง นะครับพี่น้อง กะนี่ครับบรรยากาศก็ยังครึมๆอยู่ครับพี่น้องเห็นบ่ ครึมฟ้าครึมฝนอยู่นี่ นี่ผมมาล้างโตอยู่หนองอีกหนองหนึ่งครับผม สรุปผลงานกันครับ โอ้โห นี่ครับผมพี่น้องผลงานเฮ้าเหมือน ปลา หลายอยู่ครับแต่ว่า ปลากับสีโตบ่ใหญ่ครับ โตบ่ใหญ่ พอหน่อย ใส่ปนครับพี่น้อง กะ เหมือนพาพี่น้องมาซักซุ่ม ซักซุ่มหากินแบบอีกวิธีการหนึ่งครับผม ซักซุ่มคนเดียวครับซักซุ่มคนเดียวก็ซักได้เลยครับ <laughs> เขาต้องเคลียร์ซะก่อนครับเคลียร์แล้วปลามันสิดิ้นแล้วเขาจะซักกันเขาซักซักไปเลยมันก็สิเมื่อย เมื่อยเพราะว่าเขาซักคนเดียวมันสิมันสิ มันสิอ่าลำบากวิธีการซักซุ่มคนเดียวเขาต้องเอาตีนเอาอย่างเคลียร์ให้ปลามันดิ้นหรือว่า ปลาที่ขึ้นจากตุ่มเขาจังซักเอาครับมันก็สิได้ง่ายครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจช่องหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ก็ ที่สำคัญครับผมกดกระดิ่งไว้ครับกดกระดิ่งไว้มันก็สิแจ้งเตือนให้พี่น้องบ่พลาดคลิปเลยครับผมมันก็สิพี่น้องก็สิได้เบิ่งทุกคลิปครับผม ว่าสิมีคลิปหยังต่อไปทารุ่นทาเบิ่งน้ำหากินแบบบานๆครับเดี๋ยวสิจัดให้ครับวันนี้ เอาบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาฝากครับฝนตกลิ่นๆแต่ว่าฟ้า ฟ้ากับลมนี่บ่ต้องห่วงครับผม <laughs> กะท่านได้มีน้ำหงอยู่ครับพี่น้องเอ้ย จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจครับผมสำหรับมื้อนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ